อ่าสวัสดีครับทุกท่านอ่ามื้อนี้เขาสิมาเฮ็ดยำปลาดุกฟูครับ อ่าหัวหน้าครัวยำกำลังยำนะครับ อ่าผงชูรสซ้อนซ่าหนึ่ง น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาวอย่างละหนึ่งช้อนนะครับ อ่าแล้วก็น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมเคี่ยวเอา น้ำตาลปี๊บด้วยครับเนี่ย อ่าใส่สองช้อน พริกป่น อ่าตีผงชูรสแตกก่อนครับ แล้วก็ใส่บักม่วงครับ บักม่วงอย่าไปขูดนะครับเด้อสับเอาอ่าถ้าเขาขูดมันสิอ่อนแอแล้วบ่เป็นได้กินครับ อ่าแล้วก็มีพริกสด กุ้งแห้ง หอมแดงแล้วก็หอมซอย ใส่เพื่อให้มีสีสันนิดนึง อ่ามีแค่นี้แมันบ่นี่ไอ
เหลือถั่วค่ะ
อ่าเหลือถั่วครับเหลืออ่าหลังจากนั้นก็ใส่จานครับ ใส่จานเรียบร้อย ถั่วทอด โรยหน้าอ่ากินกับยำปลาดุกฟู อ่าโอเคครับหลังจากนั้นเราสิไปทอดปลาดุกฟูกันครับผมครับแรกตั้งไฟกลางนะครับตั้งไฟกลางรอน้ำมันห่อนนิดนึงครับ พอได้ยัง ความร้อนได้แล้วครับลงเลย อ้าวลงเลย ปลาดุกนี่เอาไปหนึ่งเลยครับผมเอาไปหนึ่งหรือว่าเขาสิไปย่างก็ได้ว่าจะแกะเอาเนื้อมันได้ให้จังได้ก็ได้ ส่วนเลย อ้าวหลังจากนั้นตะล่อมตะล่อมครับ อ่าตะล่อมให้เข้ากัน นี่เรียบร้อยแล้วครับเหลืองงามแล้วไปเข้าไปลงจานกันเลยครับ ครับ กรอบมากเลย เอาละเอาทั่วครับโรยนิดนึง อ่ะบักพริกใส่ไปนิดนึงเพื่อคนต้องการกิน แบบรสจัดจ้าน แต่งด้วยผักชีครับผม กินกับยำมะม่วง เรียบร้อยแล้วครับนี่แหละยำปลาดุกฟูฉบับของเสือโหยร้านจอนนี่แซ่บอำเภอวารินจังหวัดอุบลเชิญมาชิมครับ